สวัสดีจ้าชาวถิ่นทุรกันดาร หรือว่าเกาะใหม่ <laughs> นะครับผมลงเกาะใหม่มาได้ประมาณสิบวันแล้วนะ ตอนนี้ได้ ชิ้นส่วนมด เกาะ ครบแล้วสองร้อยชิ้นนี่ดูที่มุมขวาล่างนะครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมชิ้นส่วนมดเกาะใหม่ โทษ ชิ้นส่วนมดเกาะเก่า สองร้อยชิ้นแบบเลือกได้ นะอยู่เกาะใหม่ได้ชิ้นส่วนมดเกาะเก่าแบบเลือกได้สองร้อยชิ้นหรือหนึ่งตัวนั่นเอง สองร้อยชิ้นมันรวมกันกลายเป็นหนึ่งตัว นะครับนี่ นี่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 คุณเลือกได้ครับว่าคุณจะเอาไอ้สองร้อยชิ้นเนี่ย คุณจะเอาเป็นมดคันธนูสีแดงหรือ มดคันธนูหุ้มเกราะดำหรือ มดแดงละเอียด อ่าซึ่งทั้งสามตัวนี้เป็นมดทั่วไป ของมดเกาะ นะครับเดี๋ยวค่อยไปอธิบายเรื่อง skill ต่างหากอีกทีนึงนะครับธนูแดงนี่ผมผมได้เองมาเยอะมากแล้วนะครับได้มาน่าจะสักสี่ชิ้นส่วนเหลือๆแล้วแบบเหลืออีกสี่ชิ้นนะครับอัพสบายๆแล้ว เดี๋ยวผมจะเอา ชิ้นส่วนมดคันธนูหุ้มเกราะดำครับผมจะทำให้เป็นมดคันธนูหุ้มเกราะดำเอาว่างั้นเถอะผมจะรวมชิ้นส่วนไอ้สองร้อยชิ้นเนี่ยให้กลายเป็นมดคันธนูหุ้มเกราะดำหนึ่งหนึ่งตัว หนึ่งเปลือกอย่างนี้ด้วยกัน ส่วนมดแดงละเอียดเนี่ย ยัง ยังคาใจว่าเฮ้ยมันดีถึงขนาดมาอยู่ในกลุ่มนี้เลยเหรอ มันเป็น มันเป็นมดแท้งนะมดแท้ง สายเติมเลือด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเรื่องรายละเอียดมดในคลิป แนะนำพวก skill มด เกาะ อีกทีแล้วกัน นะครับอ่ะนี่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 ผมรวมไปแล้วนะผมรวมไปแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ ผมรวมไปแล้วนี่นี่นี่เห็นไหม นี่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  นี่ผมได้เปลือกมดคันหุ้มเกาะดำแล้วจากไอ้สองร้อยชิ้นเมื่อกี้ นะครับพร้อมที่จะ พร้อมที่จะอ้าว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 ค้างค้างออกก่อนออกก่อน ธนูหุ้มเกาะดำผมนี่ผมได้ซ้ำแล้วด้วย นะครับผมพร้อมขึ้นดาว <laughs> ผมพร้อมขึ้นดาวแล้วนี่ เปลือกส้มนี่เหลือเฟือครับเหลือเฟือบอกเลย แต่ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นอดใจไว้นิดนึงเพราะอะไร ขึ้นดาวมันต้องใช้เปลือกวิเศษห้าชิ้น ซึ่งเปลือกวิเศษแม่งของหายากจริงคุณเอ้ย ผมเก็บมาได้ยี่สิบหกชิ้นละผมรออัพมัดสามดาวแดงอยู่ มันต้องใช้ถึงสามสิบห้าชิ้นครับแล้วก็ได้ใช้เปลือกซ้ำอีกสองซึ่งผมได้ครบแล้วนี่ผมได้เปลือกซ้ำมุจราชแล้วนะมีแล้วนะ เหลือเปลือกพิเศษยังไม่ครบ นะครับก็อดใจไว้นิดนึงนะอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เอาให้มัน เต็มที่ไปเลยสามดาวแดงไปเลย นะครับ <laughs> นะ ก็อ่ะ แล้วยังไงต่อ แล้วก็ มาอัพ skill มด หมดแล้วอ่ะ เออวันนี้วันพฤหัสนะครับวันพฤหัส Action Event ก็คือตีบวก มดพิเศษนะครับ อัพดาวมดพิเศษก็จะได้คะแนน นะจะได้คะแนนด้วยหรือว่าฟักไข่ นะหรือว่าฟักไข่ซึ่งฟักไข่เนี่ยผมฟักหมดไปแล้ว นะครับมาดูนิดนึงมาดูนิดนึง นี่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  ที่ค้างไว้แล้วคุยค้างไว้นะ ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์ อ่าสิบวันแล้วกันมันเลยหนึ่งสัปดาห์ไปแล้วผ่านมาประมาณสิบวันนะครับ ค่าอวยพรผมขึ้นมาสองร้อยห้าสิบเก้าครับคุณเอ้ย ผมมีเวลาสามสิบแปดวัน มันจะถึงพันไหมเนี่ย <laughs> นะเพราะว่าถ้าคุณฟักไข่ฤดูกาลนะไข่เขาเรียกไข่มดเกาะเนี่ยนะครับ มัน ฟักปกติเนี่ย เนี่ยฟักไข่ฤดูกาลไม่ไม่มีโอกาสได้มดเกาะเลยนะ ฟักธรรมดานะ ฟักไข่ฤดูกาลแบบแบบกดกดกดไปเนี่ยสามสิบใบเนี่ย คุณจะได้สามอย่างมดส้มมดม่วงมดฟ้า มดเกาะไม่มีสิทธิ์ครับ ซึ่งผมได้ เขี้ยวยักษ์มาครับเมื่อกี้ ผมได้เขี้ยวยักษ์มา เมื่อครบสามสิบใบเอกการันตีอ่ะ นะครับนี่นี่นี่ ครบการันตีนี่ไอ้ เป็นเรื่องสิ นี่เมื่อครบการันตีนะครับไอ้ใช่อันนี้อันนี้นี่ ดำเนินการอีกยี่สิบเก้าครั้งฟักไข่ฤดูกาลจะได้มดพิเศษส้ม เน้นว่าส้มนะ นะครับสีส้มเลยนะไม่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 เกี่ยวกับเกาะกับแกะอะไรทั้งนั้นนะครับ ได้มดส้ม คุณจะได้มดเกาะต่อเมื่อ ค่าอวยพรคุณถึงนะครับอันนี้อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้ว ถึงพัน แล้วก็ คุณจะได้มดเกาะเก่าเมื่อ ค่าโชคดีถึงร้อยได้มดเกาะใหม่เมื่อค่าโชคดีถึงสามร้อย ตอนนี้ผมสามสิบเอ็ดอ่ะ โอเคร้อยหนึ่งนี่ผมมีโอกาสได้ นะครับร้อยหนึ่งผมมีโอกาสได้ ได้มดเกาะเก่านะ <laughs> นะครับผม งวดนี้ลงเกาะใหม่แต่ โอกาสได้มดเกาะใหม่ยากจริงครับ นะโอกาสได้มดเกาะใหม่ยากจริงนะครับแต่ยังได้มดเกาะเก่าง่ายๆอยู่อย่างน้อยๆเมื่อกี้ให้ดูแล้วใช่ไหม มีโอกาสได้เลือกได้นะเลือกได้ธนูแดงธนูดำหรือว่าตัวอะไรวะ แดงละเอียดนะครับ โอเค ก็ลุ้นกันต่อไปครับสัปดาห์หน้า มาลุ้นกันต่อไปแต่ถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าผมอาจจะข้ามไปสัปดาห์สุดท้ายเลยว่าผมจะได้ถึง ถึงค่าอวยพรถึงพันหรือเปล่านะ เหนื่อย ใช้คำว่าเหนื่อยรอบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร ลงไป สองสาม เกาะแล้วไหมเกาะเก่า ได้ได้มดเกาะเก่ามาครบแล้ว นะครับได้มดเกาะเก่ามาครบแล้ว นะ เนี่ยเนี่ยตัวที่เป็น X ทั้งหลายเนี่ยผมได้มดเกาะเก่ามาครบแล้วเปิดซ้ำยังไม่ครบดีนะครับเปิดซ้ำยังไม่ครบดีบางตัวก็ยังไม่มีซ้ำเนี่ยดวงดำยังไม่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวจะมาคุยเรื่อง skill มดเกาะเก่ากันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับคลิปนี้มามาดูอะไรวะ <laughs> คลิปนี้มาดูว่า ได้แล้วนะครับได้แล้วได้แล้วรางวัล รางวัลนี้รางวัลนี้รางวัลนี้มันลึกเหลือเกินเว้ย นี่รางวัลรางวัลรางวัลเนี่ยรางวัลได้รับมดพิเศษฤดูกาลฟรีได้แล้ว เมื่อลงเกาะได้เลยนะมันมันมันเป็นชิ้นส่วนมาให้สะสมนะครับมันเป็นชิ้นส่วนมาให้สะสม ครบสองร้อยชิ้นก็แลกได้เลยนะครับธนูแดงธนูดำแดงละเอียดเลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนได้แน่ๆหนึ่งตัวฟรี โอเคนะครับมายืนยันว่าได้จริงได้แล้วและเลือกแล้วเป็น ธนูดำ นะครับส่วนเพื่อนๆจะเลือกตัวไหนแล้วแต่ อ่ะถามเหตุผลเหรอ ทำไมเลือกธนูดำ หนึ่งคือธนูแดงมันได้ง่าย มันได้ง่ายจากเกาะเก่ามากๆนะครับสองธนูดำเนี่ยผมใช้ มันตีลิ้นครับ ผมใช้มันตีลิ้นตีตุ่นนี่นี่เขาเดินเดินทับไปแล้วนี่ ผมใช้ คุมทัพตีลิ้นทั้งสามทั้งสามเหล่า ทั้งสามเหล่าก็คือมด อะไรนะมดกาบมดยิงมดลำเลียงผมใช้ ธนูดำในการเพิ่มเพิ่มบัฟ ให้กับมดตัวอื่น นะครับรวมถึงวันตีตุ่นด้วย ผมก็ใช้ตัวนี้ธนูดำเพราะนั้นเฮ้ยมันมันอัพดาวได้ มันได้ใช้นะครับถ้ายังไม่มีตัวไหนที่ดีกว่านี้นะ ธนูดำถือว่าเป็นมดสำหรับทำกิจกรรมได้ดี นะครับ ตีคนอาจจะยังไม่เท่าไหร่นักนะครับเพราะว่ามันมันบัฟมดทหารตัวอื่นมันบัฟมด ไอ้มดนำตัวอื่น นะครับมันไม่ได้มีการป้องกันการโจมตีจากข้าศึกที่ดีนัก นะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดู skill อีกที <laughs> เอาว่านี่คือเหตุผลที่ผมเลือกแล้วกัน ที่ผมเลือกเอา ธนูดำส่วนเพื่อนๆแล้วแต่นะครับเพื่อนๆเล่นสายไหนว่ากันไป นะครับเพื่อนๆเล่นสายไหนว่ากันไป ธนูแดงผมอย่างที่บอกเยอะแล้วครับ ธนูแดงผมมีเยอะแล้ว เนี่ยผมสามดาวแล้วแล้วผมอัพได้อีกอะนะครับเพราะว่าผมมีธนูแดงอยู่ อีกสี่เปลือกอะ ใช้คำว่าเหลือๆครับอัพได้ถึงสามดาวแดงเลยอะ แต่แต่แต่ไม่อัพขนาดนั้นนะ ไม่อัพขนาดนั้นนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย นะสอบถามมาได้ที่เพจเกมมดนะครับผมจะ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับตรงคำอธิบายเพื่อนๆกดเข้าไปดูนิดนึงนะครับมันจะมีลิงก์ เพจเกมมดก็คือ Facebook นะครับเป็นเพจเกมมดเกมเนี้ย นะเป็นภาษาไทยของคนไทยนะครับสมัครเข้ามาเพื่อนๆต้องเป็นอ่าต้องเล่น Facebook ก่อนนะสมัครเข้ามาแล้วก็ ตอบฉันยินยอมนะครับฉันยินยอมยินยอมรับตอมยินยอมทำตามเงื่อนไขกฎกติกานะว่างั้นเถอะแต่ต้องพิมพ์นะ เพื่อจะได้ยืนยันว่าคุณเป็นคนไทยแล้วก็ไม่ใช่บอท นะครับแล้วก็จะโพสต์อะไรก็รอแอดมินอนุมัตินิดนึงเพื่อจะได้คัดกรองว่าไอ้สิ่งที่คุณโพสต์มันไม่ใช่ ไอ้พวกแชร์เว็บการพนันอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้ไม่ได้ผิดกฎหมายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพจจะปลิวนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า